กราบสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมบุญเรืองสล็อตนะวันนี้เราก็มากับทุนสามร้อยสามสิบบาทของเรากับเกม Fortune Ox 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 นะพี่วัวทองมาไปที่เบ็ดห้าบาทกันเลยดีกว่ามา โอ้โหเจ็บแสบเหลือเกินนะกับมาจองเวเมื่อวานโอ้โหไอชิบหายอือหือมา พี่วัวขอล้างตาให้หน่อยสักที สักทีสักทีโอ้โหหาเกลืออือหือดูทองดูทองลูดดูทองไอ้เหี้ยทองกับวายฮะโอ้โห โอ้โห เจ้าพ่อคุณเออ โอ้สักนิดสักหน่อยก็อือหือ มันจะออกยากอะไรขนาดนั้นมาพ่อหนุ่มพ่อยอดชาย อือหือ พูดแต่เหงาจริงไอ้เหี้ยมาจองเมื่อวานโอ้ยหาเอ้ย แน่แน่อือหือ อ่ะ แน่ โอ้โห ทำทรงนะมึงนะ อือหือ แต่ว่ามาจอง ได้วันเดียวเหรอวะไอ้เหี้ย วันที่ได้โอ้โหวันที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เลย ก็อย่างว่านะวันที่ไม่ได้ก็ไม่ได้เลยแต่วันที่ได้มันก็ โอ้โหกระโดดให้กูก็ไม่กระโดดไอ้ห่า วันที่ไม่ได้ก็คือไม่ได้เลย มา พ่อหนุ่มพ่อยอดชายพ่อยอดชายพ่อหนุ่มโอ้โห หนุ่มหน้ามน กระโดดหน่อยกระโดดหน่อย กระโดดหน่อยเออมาโอ้โห โอ้โหกูนึกว่าจะไม่กระโดดให้กู มา เออไม่เอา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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห หน้าก็ขี้เหร่อยู่แล้วเฮ้ยสองแดงสองแดงลูกรักสองแดงลูกเอ้ยสองแดงลูกรักเรียบร้อยมาหน่อยโอ้โห เออให้มันมีบ้างไอ้ห่า รอกันเหงาอย่างเดียวเลยมา ชายไม่ได้เลยนะชาย โอ้โห กว่าจะกระโดดให้นะเฮียเล่นเล่นท่าอยู่สามสามรอบ โอ้โหใช่ไหมสามรอบหรือสองรอบเมื่อกี้ ทำทรงเหมือนจะกระโดดแต่ก็ไม่กระโดดให้กูเอ้ยถุงทอง อยากได้ทองสักทีแบบเต็มหน้านะกูไม่เคยได้สักทีไอ้เหี้ยเขาปั่นกันยังไงวะ นะ จุดจุดทูปปั่นกันยังไงแล้วโอ้โหมา โอ้โห ทองเออ เอามาเต็มหน้าขาดกี่ตัวเนี่ยขาดสามตัวโอ้โหไปเบ็ดสิบบาทดีกว่าเรา เรื่อยๆขอเรื่อยๆโอ้โหซองแดง เรื่อยๆ โอ้โหวายโคตรสวยน่าจะเป็นทองนะข้างๆนะ แล้วก็ ประทัดประทัดที่ขาดไม่ได้เลยลูกรักไอ้เหี้ย นั่นไงนั่นไงพอบ่นปั๊บแน่เหมือนกูนึกว่าจะไม่มา ส้มประทัดส้มประทัดส้มประทัดส้ม แล้วก็ส้ม แล้วก็โอ้โหส้มยังไม่ได้เลยเมื่อกี้โอ้โหจะสวยนะแต่ไม่ได้วะ อะไรของมันวะ ไม่สวยหรอกถ้าสวยไม่ต้องได้ สักหน่อยสิพอชอดใช้ เอาทองมาสักทีโอ้ยหมุนนานว่ะเมื่อกี้อะไรของมันวะ หรือเราเล่นผิดเวลาวะ ว่าผมเล่นผิดเวลาแน่นอนเลย มันเลยเสียปกติผมไม่ค่อยเล่นเวลานั้นหรอก ปกติจะเล่นแบบทุ่มทุ่มหนึ่งทุ่มทุ่มอืมอืม สักทุ่มทุ่มหนึ่งเออโอ้โหเอ้ นึกว่าจะไม่มีอะไรให้เป็นโอ้โห น่าจะกระโดดวะ กระโดดแล้วเอาทองมา สักเก้าตัวก็ได้มา เก้าตัวเก้าตัว แล้ว แล้วอืม อู้ซองแดง ขาดอยู่แถวเดียวเมื่อกี้ ไป ทองสวย มา ให้ได้ลุ้นหน่อยให้ได้ลุ้นหน่อยให้ได้ลุ้นหน่อย โอ้ยประทัด โอ้แต่ว่า ทรงมันเหมือนจะมานะเมื่อวานมาจองโอ้ย ไอ้เหี้ยเหงาเลยเหมือนจะมาเหี้ยอะไรวะกูคิด มันมันปั่นได้เหรอช่วงแรกมันปั่นได้แค่นิดเดียวไงโดนมันหลอกเอาไงโดนมันลูดไงปั่นได้ช่วงแรกไง โอ้โหกูคิดว่ามันจะมันจะขึ้นไปได้ โอ้ไอ้ห่า ยอดนักปั่นเลยกูไอ้เหี้ย เกลือเฉยเลยกูก็ยอมใจ ไป แล้วก็มึงก็ไม่กระโดดให้กูเลยนะสักทีนะสัก โอ้โห โอ้โหโอ้โห ไม่กระโดดไม่เท่าไหร่เกลือด้วยนะโอ้ดูดูโอ้โห แตกสักนิดสักหน่อยก็ไม่ว่าหรอกใช้โอ้โหดู ประทัด เฮ้ลูกรักจริงๆมา สักหน่อยสิชาย สักหน่อยสิชาย สักหน่อยสิชายเอ้ยส้มสวย ส้มก็ได้นะ คูณสิบนะ อะไรก็ได้นะที่มันคูณสิบนะอะไรก็ได้มา คูณสิบนะมาประทัดก็ได้มาอันนี้ประทัดเลยมาอันแรกเนี่ยมาประทัดนี่อืม ไม่คูณสิบไม่ต้องมานะ ไม่คูณสิบไม่ต้องมาส้มส้มโอ้ยไม่มีส้มเลยตรงกลาง ไม่มีเลยประทัดมา คูณสิบนะมาอือถุงทอง นี่แหละมาอะ นี่แหละนี่แหละโอ้โหชิด อ้าวซองแดงเฮ้ยโอ้โหซองแดงต้องมาแล้วมึงวายมาอย่างนี้โอ้ไอ้เหี้ยประทัดโอ้โหโคตรห่วย โอ้โห อะไรของมันวะ โอ้โหวายมากูก็นึกว่าจะโอ้โหซองแดงต้องมาแล้วแหละไอ้เหี้ยไม่มาประทัดเสือกมาเฉยเลย โอ้โห โอ้โห ซองซองแดงโอ้โห กูกำลังจะบ่นอยู่เลยโอ้โห มา โอ้โห ไปไปไป หนึ่งพัน ดูปั่นยากปั่นเย็นวะไอ้เหี้ยอะไรวะ ปั่นยากชิบหายเลยมึงวันนี้น่ะ โอ้โหแต่ก็ยังดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานรูดกูซะไม่เหลือ ปั่นขึ้นอยู่นะ อือหือวันนี้พอแค่นี้ก่อนดีกว่าโอ้โหกลัวกลัวเสียเขาคืนว่ะ โอ้โหรอบวันหน้าค่อยมาแก้มือใหม่เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเดี๋ยว หากใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สวัสดีครับผม